สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance คลิป The-O Gameplay นะครับ มาในครั้งนี้ก็นำ Mobile Suit อ้วนท้วนสมบูรณ์สีเหลืองท่าทางร่ำรวยมั่งคั่งนะฮะ มาทำการ Gameplay and Basic ให้ทุกๆคนดูกันนะครับ แต่ว่าในภาษาไทยเนี่ยก็อย่างที่ผมได้พูดหลายครั้งนะครับ เขาแปลออกมาเป็น The-O นะฮะ ซึ่งมันดูเป็นชื่อดูไทยมากเกินไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชื่อปกติของมันคือ The-O นะครับ THE นะ เป็นหุ่นสาย Infighter ครับ เน้นสู้ระยะประชิดแน่นอนด้วยความสามารถ ability และอุปกรณ์ของเขาเนี่ย จึงถูกจัดอยู่ในหุ่นสายการสู้ระยะประชิดเป็นหลัก รหัสเครื่องเนี่ยคือ PMX 003 เป็นหุ่นของซีรีส์ Mobile Suit Zeta Gundam นักบินที่ขับเนี่ยชื่อ Paptimus Scirocco นะฮะ หรือว่า Paptimus ก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะฮะ จะเรียก Mus หรือ Mas ก็ตามใจชอบเลย สิ่งที่ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้โดดเด่นเนี่ยก็คือ Biosensor System หนึ่งในเทคโนโลยีของ Psycommu ที่พัฒนาโดย Anaheim Electronics จุดประสงค์หลักเนี่ยมีไว้เพื่อเชื่อมต่อนักบิน New Type เข้ากับระบบของ Mobile Suit ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายขึ้นผ่านคลื่นสมอง และยังมีปรากฏการณ์พิเศษเมื่อนักบินเนี่ยมีสภาวะทางจิตใจบวกกับอารมณ์ถึงจุดๆหนึ่งนะ ส่วนมากจะเป็นตอนที่โกรธหรือว่ากำลังหงุดหงิดอยู่เนี่ย Biosensor ก็จะช่วยเพิ่มพลังความเร็วและความแข็งแกร่งของ Mobile Suit ในช่วงเวลาสั้นๆได้นะ ก็เป็นระบบที่ส่งผลกับอารมณ์ด้วยนะฮะ Sub Arm แขนกลที่พับเก็บอยู่ด้านหลังเกราะกระโปรงหน้าของ The-O ทั้งสองข้างนะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่า เกราะช่วงกระโปรงหน้าของ The-O เนี่ยคือค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็เก็บ Sub Arm เอาไว้นั่นเอง ลักษณะเนี่ยเป็นแขนที่เรียวบางแล้วก็มีเพียง 3 นิ้วนะ เป็นตัวช่วยให้ The-O เนี่ยสามารถใช้อาวุธที่ต้องถือด้วยมือนะได้ถึง 4 ชิ้นพร้อมกันเลย ทำให้การต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยทรงพลังมากจนยากต่อการรับมือเลยนะครับ มาในส่วนของอาวุธบ้างนะ อาวุธเนี่ยก็มีน้อยมากๆนะครับสำหรับตัว The-O เนี่ย ที่อาวุธจริงๆเนี่ยก็มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นเองนะ ก็คือ Beam Sword ดาบเลเซอร์ที่มีใบมีดโค้งงอไปตามทิศทางของรูปทรงจำนวน 4 เล่ม สามารถใช้พร้อมกันได้ด้วยการถือที่มือ 2 เล่ม และถือด้วย Sub Arm อีก 2 เล่ม แล้วก็ Beam Rifle ที่เป็น Beam Rifle เฉพาะตัวนะ ปืนเลเซอร์ที่ถูกสร้างมาเพื่อใช้กับ The-O โดยเฉพาะเลย ใช้พลังงานจาก E-Pack แบบพิเศษที่ติดตั้งอยู่ใต้ตัวจับของปืน มีพลังทำลายเนี่ยเทียบเท่ากับ Mega Launcher เลยนะ แล้วมันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ อาวุธของ Dio เนี่ย ที่เหลือเนี่ยเป็นการประยุกต์ใช้ของตัวนักบินล้วนๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธรองหนึ่งคือ beam sword แบบขว้างเนี่ย ก็คือการปาดาบออกไป เพื่อใช้ยืดระยะการโจมตีเปลี่ยนจากการโจมตีระยะประชิดเนี่ยเป็นระยะกลางถึงไกลนะ ส่วนอาวุธรอง2เนี่ยก็คือปืนไรเฟิลเฉพาะตัวแบบ2ลำกล้องคือการยิงแบบ output เหมือนกับ High Output นั่นเอง ก็คือทำให้ beam เนี่ยแรงขึ้นแต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยสั้นลงนะ ส่วน SPA ที่เป็นท่าไม้ตาย ulti ของ Dio เนี่ยก็คือการใช้ Pressure หรือก็คือการเสริมแกร่งให้กับ Mobile Suit ทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเอง เป็นความสามารถเฉพาะตัวของชิร็อกโคนะ น่าจะเรียกว่าใช้แบบจิตในการกดดันอีกฝ่ายหนึ่ง ในส่วนของข้อมูลก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาต่อเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ผมก็จะนำพาทุกคนไปที่ Directory 6B เลยนะครับ ในครั้งนี้ เป็นภารกิจผันผวนนะ ชื่อภารกิจก็คือสู่โลกใหม่ของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed Destiny นะ ระดับการเล่นเนี่ยคือยากนะ เลเวล MS ที่แนะนำก็คือเลเวล 72 นะครับ เป็นสถานที่สำหรับ drop แปลนของ Dio แปลนแรก Wingman ทั้งสองคนที่จะพาไปด้วยในครั้งนี้นะครับ ทางซ้ายมือมาจากซีรีส์เดียวกันกับ Dio นะ ก็คือ Mobile Suit Zeta Gundam นะ คือฮามานคานนั่นเองที่ขับคิวเบเล่มานะ ส่วนทางขวามือเนี่ยเป็นของซีรีส์ Mobile Suit Gundam Double Zeta นะฮะ ก็คือ Judo Ashita ที่ขับ Double Zeta Gundam เวอร์ชันแรกสุดมาเลยนะ เพื่อทำให้ครบสายนะฮะ ก็คือตัวเราเนี่ยเป็น Infighter ฮามานเนี่ยคือ Shooter ส่วนจูโดเนี่ยคือ All Rounder นะครับ พยายามเลือกเล่นให้ครบสายนะฮะ จะได้รับ Passive Skill เนี่ยครบนะ
この巨大なハッチが
ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะได้ Passive Skill ไม่ครบนะ
月 面基地ダイダロス。
ถึงเวลามาโชว์กันแล้วนะครับว่า
地表は上から狙い撃ちされちゃうから、
Gameplay Basic ของ Dio เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะ
下から潜って近づこう。
เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสาย Infighter ที่เล่นค่อนข้างสนุกมากเลยนะสำหรับผม ด้วยสภาพตัวหุ่นที่ค่อนข้างจะดูเทอะทะแล้วก็อ้วนท้วน แต่ว่าการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะ การเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยคล่องตัวเหมือนกับ Mobile Suit ทั่วไปเลยทีเดียว
正面の洞窟から進行ね。
นี่ดูความเท่นะฮะถึงตัวจะหนาเนี่ยแต่ความเท่เนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวสำหรับหุ่นสายหนาๆเนี่ยผมนับว่า Dio เนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆของผมเลยนะฮะที่
戦況は？基地防衛のために機動要塞ミサイルが出てきてるはずなんだけど、静かすぎるね。それに敵味方に大きなガンダムがいるんだけど、
ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีเลย นี้กดกันก่อนนะเอาแขนแค่ยกแขนมากันนะคือเกาะหนา
全然捕捉できない。大くなってガンタオ島のガンダムファイト軍？それくらいいるはずなんだけど、
มากๆเลยนะ สภาพแบบนี้ หนาตึ๊บนะฮะเนี่ยบินก็ความเร็วในการบินก็คือ
ともかくザフト軍を蹴散らして進もう。
Mobile Suit ธรรมดาทั่วไปเลยนะ
私たちだけで
ทำให้ศัตรูเนี่ยประมาทได้ง่ายๆเลยนะ
ダイダロスを落とすなんてことにならないでしょうね。
เริ่มต้นกันจากการฟันประชิด
この基地にかなり怖いわね。
ธรรมดาเลยนะครับนี่ฟัน 3ครั้งนะครับ
小隊長さん、レーダーマップをよく見て進んでね。
แต่ว่าจำนวน4 ฮิตเนี่ยมันมีแขน sub arm เนี่ยซ้อนอยู่ที่ด้านหน้าด้วยนะ ประชิดพิเศษเนี่ยก็คือการฟันรัวๆ4ฮิตเหมือนกันนะฮะเนี่ย1 2 นี่4ฮิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อ combo ธรรมดาของ The-O เนี่ยจึงง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็ได้จำนวน combo ที่ค่อนข้างสูง เพราะว่ามีเจ้า sub arm ในการช่วยเหลือเพิ่มจำนวน combo การฟัน เราก็ใช้วิธ
ブレイク現象確認。
ี ฟันธรรมดา 4 ครั้งนะครับแล้วก็เนี่ย
アフターコロニー時代の無人機。モビルドールビルゴ。
ประชิดพิเศษต่อเลยเป็น combo ก็จะได้ทั้งหมด 8ฮิตเลยนะ
ブレイク現象の規模としては小さいけど、小隊長さん、
ถือว่าฮิต
油断はしないで。
ตั้งต้นเนี่ยค่อนข้างสูงมากเอามียิงกระเด็นด้วย
燃料タンク
โอ้โหมียิงกระเด็นด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าเพิ่งอัพมาหรือเปล่า
ショックを与えて爆発するよ。
นี่ปืนก็เป็นปืนยิงทีละนัดเดียวนะครับก็พยายามยิงอย่าให้ติดแดงเนาะ
崖の下に落とせば敵機を一網打尽にできるかも。小隊長、攻撃してみて。
reload แดงมันจะนานนะครับ
結構入り組んでる様子ね。
ส่วนถ้าฟันกวาดเนี่ยนี่ฟันกวาดอย่างแรงนะบอกเลย
視界も悪いし、天然の要害ってところ。ブレイク現象はおとなしいけど、
<coughs> เดี๋ยวฟันกวาดอีกทีนะฮะไม่โดน
地形の方が面倒だよ。さくら、
โชว์เขินเฉย
ブレイク現象を甘く見ないこと。
เดี๋ยวไปฟันกวาดตัวนี้แทนนะ
そういう油断が新たなブレイクを呼ぶのよ。
นี่ 2ฮิตเลยนะ ฟันกวาดก็ถือว่ามาตรฐานสูงอยู่นะครับ
なんだかもうベテランの風格だね、姉さん。
ตรงนี้มีกล่องด้วย อย่าลืมโดดขึ้นมาเก็บนะทุกครั้งที่เล่นผมจะฟาร์มตลอดนะฮะ ถ้าสังเกตดูให้ดี ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยฟาร์มกล่องที่อยู่ในสายตาให้เต็มที่เลยนะ แม้ว่าผมเนี่ยจะปั้นจนเต็มเงิน 999 ล้านไปแล้ว เลเวลตันทุกตัวเนี่ย แต่ผมก็จะยังพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปฟาร์มอยู่นะ
あれ、デスアーミーだ。未来世紀の敵だよ。え、
รอง 1นะฮะเป็นการ
ガンダムファイトと関係あるの？
ปาดาบไป 5 ฮิตเลยนะ
このミッション、
ส่วนรอง2เนี่ยคือการ
ガンダムがいないから。
อ้อมแล้วก็ยิงปืน2ครั้งนะ เหมือนกับการอ้อมเข้าด้านหลังศัตรูแล้วยิงปืน2ครั้งอัดระยะประชิดนะ ประชิดเท่านั้นนะครับ ถ้ารอง2เนี่ยที่เป็นปืนแบบ
やっと見つけた。
2ลำกล้องเนี่ย
この人がロマン君だよ、
เราก็สามารถยิงเปิดแล้วก็ตามเข้าไปฟันได้
姉さん。噂のガンダムファイターね。
โอเค SPA เต็มแล้วฮะ <coughs> เราก็จะใช้ท่าไม้ตายของ The-O ก็คือการใช้ pressure เนี่ยเป็นการ
写真データが送られてきた。
เสริมแกร่งของตัวหุ่น
この人って
ทำให้การฟันปกติเนี่ยมีความดุดันมากขึ้นครับเพิ่มจำนวนฮิตขึ้นมาจาก
東方マスターアシャー。決勝戦の相手にして彼のお師匠さんだ。
4ฮิตเนี่ยกลายเป็น7 ฮิตไปเลยนะ
そうとならばロモン・カッシュ選手、
เป็นความดุดันที่ดุเดือดแข็งกร้าวมาก
決戦の地ランタオ島まで誘導します。
見かけない顔だな。
เราน่าจะต้องไปทางนี้นะ
ユノ・アスタルト特務総長です。
นี่มีกล่องให้เก็บด้วย
所属もネオジャパンのサポートクルーです。敵の妨害は小隊長さんと一緒に実力で排除。
ถ้าดูคลิปผมเนี่ยฟาร์มสนุกแน่นอนนะมีจุดฟาร์มเยอะมาก
小隊長、
ประชิดพิเศษนะครับก็ยังคง
右上のマップをよく見て迷わないように。
4ฮิตเท่าเดิมนะแต่ว่าถ้าเราฟันธรรมดาเนี่ย มันจะเพิ่มฮิตขึ้นนะครับเนี่ย จาก
もう出口までのルートが見えてる？さすが水の心を完全にものにしてる。
4 เนี่ยกลายเป็น7 พวกถังพวกนี้มันเคยยิงให้กระเด้งแล้วระเบิดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ผมจำไม่ได้เลยเนี่ย
厳しい修行を耐え抜いてきたんだからな。
さくら、何のことだ？
มันจะทำให้การสู้ระยะประชิดเนี่ยมีจำนวน
勉強姿勢の精神だよ。
combo ที่สูงขึ้น
わだかまりややましさもない。
แล้วก็ทำ damage ได้สูงขึ้นมากๆเลย
澄んだ心
เพราะว่าการใช้ SPA ประเภทเสริมแกร่งเนี่ย
彼が修行の末に手に入れた
จะทำให้ค่าพลังโจมตีค่าพลังป้องกัน
己を超えた力を出せるスーパーモード。
และความรวดเร็วความคล่องตัวของตัวหุ่นเนี่ย
それが分かれば私も澄んだ心でプログラミングが。
เพิ่มขึ้นทุกอย่างเลยนะฮะ ในการเสริมแกร่งของเกมนี้คือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลย ถึงแม้จะไม่ได้การโจมตีที่รุนแรงเนี่ย
もう恨みも
มันจะเป็นการอ้อมเข้าด้านหลังเพื่อยิง
信用もどうでもいい。
critical ใส่ศัตรูนะ
あれも
เราก็สามารถใช้วิธี
目の前で思う
ฟันแล้วก็
それは全然済んでないよ。
ใช้ท่ารอง2เนี่ยเพื่ออ้อมเข้าด้านหลังได้ก็เช่นกัน
この先もう少しで月面に出るよ。
แต่ว่าถ้ายิงติด reload แดงเนี่ยมันก็จะยาวๆกันไปเลยนะรอนาน
ザフトの機動要塞の近くだから用心して。ブレイク現象はここまで断続的に起きてるし、
ฟันธรรมดา 4 ประชิดพิเศษเสริมก็กลายเป็น 8แล้ว
また何かあるかもね。
อย่างที่ผมบอก combo ง่ายๆนี่มีกล่องซ่อนอยู่ข้างในเงี่ยงตรงนี้ด้วยนะ คนมานี่มาเก็บได้นะฮะมันชอบแอบซ่อนกล่องซ่อนนู่นซ่อนนี่ไว้ตามพื้นที่ต่างๆนะเป็นรางวัลให้แก่คนที่ช่างสำรวจนะ เหมือนกับพวกเกมแนวแบบว่า Final Fantasy อะไรเงี้ยเป็นรางวัลให้คนสำรวจนี่ฟันเสร็จแล้วก็
そう、
อ้อมเข้าไปยิงด้านหลัง
あれのせいで月面基地攻略が困難に。
ใช้สำหรับหลบการโจมตีศัตรูได้ด้วย ถือเป็นหุ่นสาย Infighter ที่เล่นง่ายมากๆเลยอย่างที่ผมบอกนะ เพราะว่าท่าเนี่ยค่อนข้างจะครบ พร้อมมากๆ พอเราเจอบอสเนี่ยที่เป็นตามช่วงเวลาเนี่ยเราก็ใช้ roll action นะ แล้วก็เข้าไป fight กับเขาได้เต็มที่เลย ฟันได้แบบไม่ต้องซีเรียสเลย แล้วเป็นหุ่นที่ฟันแรงมากๆนะผมบอกเลยนะ The-O เนี่ยถือว่าความแรงในการโจมตีเนี่ยนะว่าติดอันดับต้นๆของสาย Infighter เลยนะฮะ SPA เต็มแล้วเราก็ จากการใช้ Pressure ซะหน่อย ulti มันต้องมา เวลาใช้ ulti เนี่ย ถ้าเราล็อกเป้าใครอยู่เนี่ย เราจะหยุดเขาไว้ด้วยนะ
アルケーガンダム。
คราวนี้ก็
パイロット
ฟันรัวๆไปเลยนะเนี่ย
IER サーチスはソレスタルビーイングを狙う傭兵で、
ฟัน ธรรมดา combo 7 ฮิตแล้วก็ปาดต่อ
4 年前負傷したガンダムマイスターの
ศัตรูเนี่ยก็จะเลือดรั่วแบบ
張本人。
ไม่มีทางต่อต้านเลยนะ เนี่ยแป๊บเดียวคือเลือดนี่พรุดพราดพรุดพราด
ティエリア君
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ ใช้ pressure ใช้ low action ปุ๊บ ฟันอย่างเดียว ฟันปลาฟันปลาฟันปลาจบ พูดอย่างกับอาวุธชนิดใดชนิดหนึ่งเลย ฟันปลา เป็นดาบฟันปลาหรือเปล่า นี่ เป็นไงฮะ แค่ฟันเรื่อยๆนะเนี่ย คือแบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็กระจุยได้ง่ายๆอ่ะ ยังไม่ได้อัพ
やっとブレイクアウトしてくれた。
ยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์ซ่อมแซมสักชิ้นเลยนะ
ガンダムファイター並みの濃さだったわね。
ก็สามารถจัดการอาชีกันดั้มให้หายไปได้แล้ว แต่นี้มันก็เป็นเพราะว่าเราเลเวล100นะ ประสิทธิภาพการ
ガンダムファイター、何でもありね。
สร้าง unit ของเราเนี่ยมันไปสูงแล้ว
ダイダロス基地。
อารมณ์เหมือนจะเอา
当然、ザ フトの防衛隊も出てきてるよ。
Double O ไปสู้กับพวก หุ่นแบบ
ウォーリアがゾロゾロ来る。
คือไม่ถึงขั้นแบบว่าสู้กับหุ่นกระจอกเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ก็เห็นกันอยู่นะ ขนาดเวล100เนี่ย เลือดก็ยังรั่วเลยนะ ถ้าไม่ยอมหลบไม่ยอมกันเนี่ย
月面基地に潜入
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับแบบว่าเอา Double O ไปสู้กับพวกจิงอะไรเงี้ยฮะ
違うって。ウィークガンダムゼロ。
คือ ไม่ได้ทำให้เดือดร้อนมากนะ แต่ถ้าไม่ระวังก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้
お前たちも敵か。
ดูฟันข้างหลังนี่คือแรงมากอะ
兵器レクイエムが地球を狙っているの。
เนี่ยเจอศัตรูเข้ามาเราก็สามารถใช้ท่ารอง2เนี่ยเพื่อหลบหลีก
月面基地の明かりに作戦を変更する。
การโจมตีแล้วก็พุ่งหลบออกไปจากสนามรบได้ก่อนด้วยนะ
そっちの作戦は大丈夫なの？
ปืนเนี่ยมีไว้เพื่อเปิดหรือว่าไว้สำหรับการที่จะให้เราเนี่ยไม่หลุดจาก combo ที่ฟันนะในกรณีที่ booster จะหมด
相変わらず話が早くて助かるよ。
ティターンズの
สาย Ink Fighter เนี่ยเขาเน้นการเล่นแบบนี้นะครับของเกมนี้คือปืนเนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันการหลุด combo เท่านั้นเอง ปกติก็เน้นการฟันเป็นหลักไปเลยดีกว่า เนี่ยตรงนี้เราจะได้เจอกับ DO นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเก็บชิ้นส่วน DO จากตรงนี้นี่แหละ เหมือนเดิมครับ เจอบอสปุ๊บใช้ low action
テマスシロッコ隊員、
บินเข้าไป
小隊長さん、ヒーロー君、
ใช้ SPA
了解。ターゲット変更。
ศัตรูจะติด pressure เราก็ บินอ้อมเข้าด้านหลังไปฟันจะแรงกว่านะ
その素質
ศัตรูออกไปเนี่ยเราก็สามารถกดท่ารองตามไปได้
見極めさせてもらうぞ。
すっごい上から目線。
ฟัน ปา พอศัตรูล้มเสร็จปุ๊บให้อ้อมเข้าด้านหลังเลยนะฮะแล้วก็
クリプス星終盤にティターンズの実権を握った
ฟันเป็น combo ไปเลย
通称木星帰りの男。
เราจะ
木星事件解決後、
แรงโคกๆเลยฮะ
ジュピトリスのキャプテンで
เป็นหุ่นที่ฟันแบบไม่ต้องคิดอะไร
地球圏に帰還してティターンズに入隊したんだよ。
เนี่ยพอศัตรูใกล้จะเบรกหมดปุ๊บเราก็
次の時代を支配するのは女だと思っている。力を貸してくれるか。
boost เข้าด้านหลัง ระเบิดเรียบร้อย
私は世の流れに身を任せる までのことだ。
เมื่อกี้ผมใช้ chain break นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้ booster เพิ่มมานะ
ジオのブレイクアウトを確認。ブレイク現象なのに身を任せるのは
เท่านี้เนี่ยศัตรูก็ถูกจัดการจนเรียบร้อยแล้ว นายเป็นแค่
地下から巨大な
ชิโรโคที่เป็น DO รุ่นแรกจะมา fight เทียบกับเราที่เป็น
VM が起動。
DO แบบ การพัฒนาแบบ last developer development ได้อย่างไร
基地を撃つことはできないようだ。
เท่โค
ヒーロ君、
นี่
ウィングガンダムゼロもブレイクアウト。
ฟันปึ๊บเนี่ยเขาจะเอา
ダイダラス基地にフレイムバスターライフルを撃つとこは見なかったけど、
ไอตัว เต็มจอแน่นๆกันไปเลย
ここまでだね。小隊長さ ん、
เขาจะเอา sub arm เนี่ยออกมาฟันเพิ่มด้วยจำนวนฮิตก็เลยเพิ่มขึ้น
ブレイクアウトするよ。
เวลายังเหลือๆนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะ สรุปอีกทีนะครับ กับการเล่นอีกด่านหนึ่งที่เป็นการเก็บชิ้นส่วนที่2ของ DO ถ้าเก็บทั้ง2ส่วนครบ ตามจำนวนชิ้นที่กำหนดแล้วเนี่ย ก็จะสามารถปลดล็อกได้ทันทีเลยนะครับ Mobile Suit ตัวนี้ ด่านแรกเนี่ยคือ 6B ผันผวนใช่ไหมส่วนด่านที่2เนี่ยคือ 6C จริงนะครับ ก็คืออยู่ใน Directory เดียวกัน เพียงแต่อยู่ในคนละช่วงเวลาเท่านั้น เนี่ยเป็นด่านของซีรีส์ Mobile Suit Zeta Gundam ชื่อด่านคือวิ่งฝ่าอวกาศ เป็นด่านภารกิจจริงนะ ระดับยาก Level MS ที่แนะนำเนี่ยคือ 74 นะครับ เป็นสถานที่สำหรับเก็บแปลนของ DO ชิ้นที่ 2 ดังนั้นเนี่ย เมื่อเล่นทั้ง 2 ด่านนี้เนี่ย เราก็จะสามารถปลด Super DO หรือก็คือ DO ออกมาได้นั่นเอง
コロニーレーザー発射確認。
เป็น Mobile Suit ที่มีขนาดใหญ่แต่การเคลื่อนไหวเนี่ยรวดเร็วคล่องแคล่วนะ ในสงครามเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่ศัตรูได้เห็นครั้งแรกเนี่ย มักจะเป็นตัวบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของตัวหุ่นนะ ทำให้นักบินทั่วๆไปเนี่ยค่อนข้างจะไม่ทันระวังนะ ผมเรียกว่าประมาทก็ว่าได้ เพราะว่าเห็นว่าตัวหุ่นเนี่ยใหญ่ก็น่าจะเคลื่อนไหวช้ากว่า แต่กลับเคลื่อนไหวได้เร็วแล้วก็คล่องแคล่วสุดๆ ทำให้
これでティターンズは総削りよ。
นักบินทั่วไปเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้อย่างง่ายดายเลยนะ
あとは残党を片付ければ
เพราะในสงครามจริงเนี่ยมันไม่เหมือนเกมนะครับ มันไม่ใช่ว่าโอ๊ยเห็นหน้าปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าเอ้ยหุ่นตัวนี้ทำอะไรได้นะ เห็นหน้าปุ๊บเรารู้เลย เอ้ยคนนี้เป็นใครนะ มันไม่มีนะฮะ ยกเว้นว่าเขาจะได้โผล่ออกมาในสนามรบแล้ว แล้วก็มาจัดการ พรรคพวกเราไปเยอะแล้ว จนกลายเป็นที่โจษจันว่าเฮ้ย mobile suit เครื่องนี้อันตรายนะพวกระวังกันเอาไว้
君に出撃する。
ก็ถึงจะเริ่มมีการระวังนะ ดังนั้นการโผล่ไปครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างจะได้ผลมากๆเลย สำหรับการต่อสู้นะ
話し合いの余地がないとするなら、
ก็เหมือนกับสงครามจริงๆของเรานั่นแหละครับ
ここがお前の死に場所になる。
บนโลกเราเนี่ยสงครามจริงๆเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นนะ การมี
そうだな。
เทคโนโลยีที่สูงกว่าเนี่ย
芝居じみたことはシロッコの領分だ。
ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ทันระวังตัวนะจนสุดท้ายเนี่ยก็โอกาสพ่ายแพ้เนี่ยก็จะสูงนะถ้าให้เทียบกันง่ายๆก็
今カミーユ君が追って。
แบบว่าในยกตัวอย่างในกรณีโดนอัดรัวเลยนะ ไม่มีสมาธิเนี่ยมัวแต่ฟันเพลินโดนตุ้ยซะเกือบแหลก
では聞く。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเจ็บมากแล้วผมต้องมีสมาธินิดนึง
ザビ家を倒しティターンズを排除した世界で、お前は一体何をしようというの。
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ใจเย็นครับ ขอโทษ เอ้ย
私に同調してくれなければ排除するだけだ。
รักษาก่อนรักษาก่อนเจ็บแล้วเจ็บเจ็บเยอะ
人類の覚醒、革新。
ปา
この考えを打開してるのね。
อ้อมเข้าด้านหลังโอเค ผมติดแล้ว
それがクワトロ大佐の。
ได้ low action แล้วงั้นเรามา
ザビ家の復興を。
แลกกัน เป็นหุ่นสายฟันแลกกันไปเลย
世界の都合というものを洞察できない男は
ปา ฟัน มา
排除すべきだ。
แลกกันได้แลกกันได้พอศัตรูติดเบรกปุ๊บพยายาม
貴様のようなニュータイプのなり損ないは粛清される運命なのだ。
หาวิธีอ้อมเข้าด้านหลัง แต่อย่างนี้ก็จนปัญญาเหมือนกัน
自分のためだけに戦っているのではない。
SPA เต็มแล้วใช้เลยนะ ยังไม่ได้สรุปเลย มัวแต่ฟันเพลิน
人類、ここまでのようだな。
เดี๋ยวก่อนจะมาสรุปกับ ฮามานคาเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าเลือดผมเนี่ยโดนอัดสลั่วเลย นี่ขนาดว่าเลเวล100แล้วนะ มี HP ด้วยนะครับ ผมติดอุปกรณ์ที่เป็นเสริม HP เนี่ย น่าจะเกือบ 2,000 เลยมั้ง เลือดยังอย่างนั้นเลยนะ ก็ดูหุ่นผมสิครับ เลือด 5,000 นะ เลือดยังรั่วอย่างรวดเร็วเลย เป็นเกมที่เรียกว่าสู้ได้เรื่อยๆจริงๆ
でも、そんな損傷した百式じゃ。
เอาล่ะ เราก็ได้เวลามาสรุปกันนะฮะ อันนี้อยู่ในเวอร์ชันโหมด Pressure ไปซะแล้ว ฟันธรรมดาเนี่ยจำนวนฮิตก็จะเยอะนิดนึงนะ
了解です。
ถ้าอยู่ในโหมด Pressure เนี่ย การฟันธรรมดาเนี่ย
小隊長さん、
ก็จะสูงถึง 7 ฮิตเลยนะครับ เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ย 7 ฮิตเลยนะ แล้วพวกนี้ก็ออกมากันเยอะจริงเลย
どもめ、一思いに叩いてくれる。
2 3 7 ฮิต ฟันประชิดพิเศษเนี่ย อยู่ในโหมดไหนก็เท่าเดิมนะครับ ก็คือ 4 ฮิต แต่ว่าเป็น 4 ฮิตที่แรงแบบเน้นๆ แบบเจ็บๆกันไปเลย
コロニーに飛びついてる。
ฟันกวาดนะครับ
蹴散らしていこう。
2 ฮิตนะ ยิงปืนเนี่ยก็ยิงทีละนัดนะแต่ยิงรัวเลยปิ้วปิ้วปิ้วนะพยายามอย่าให้ติด reload แดง ปาถ้ารอง1เนี่ย5ฮิตนะครับส่วนรอง2เนี่ยเป็นการยิงแบบเน้นๆนะจำนวน2ฮิตเพื่ออ้อมเข้าด้านหลังศัตรูแต่โอกาสโดนเนี่ยก็ยากนะครับแนะนำให้ฟันก่อนแล้วค่อยใช้นะเนี่ยอย่างเงี้ยผมฟันก่อนแล้วก็ค่อยกดรอง2เนี่ยมันจะโดนแน่ๆนะครับ1ฮิต ถ้าศัตรูยังไม่ระเบิดก็มีสิทธิ์ที่จะโดน2ฮิตเยอะมาก ส่วนถ้าไม่มีติดท่า SPA เนี่ยโอ้ การฟันธรรมดาเนี่ยก็จะแค่4ฮิตเท่านั้นนะเนี่ย4ฮิตก็คือจบแล้ว ตรงนู้นมีกล่องด้วยบินไปเลย <laughs> พาไปฟาร์ม เก็บเรื่อยเปื่อยนะ เมื่อกี้ต่อจากก่อนที่จะตัดช่วงไปตรงตอนที่สู้กับฮามันคานฮะก็อย่างที่ผมบอกว่า เทคโนโลยีเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะมีผลนะในการรบในสงครามเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าแบบรถถังแบบเนี้ยคือตอนแรกอ่ะเขาก็ต้องรบกันด้วยรถถังที่แบบว่าดูน่ารักน่ารักอย่างแบบPZ อย่างเงี้ยใช่ไหมช่วงต้นก็เป็น PZ1 PZ2 ของอเมริกาก็อาจจะแบบเป็น T71 อะไรพวกอย่างเงี้ยไม่ใช่71นะ T ผมจำไม่ได้มัน T อะไรก็ไม่รู้อะรถถังแบบน่ารักน่ารักนะ แต่ว่าพอสักพักนึงเนี่ยสู้ๆกันไปเนี่ย มันก็จะเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา จนแบบอย่างแบบของเยอรมันอย่างเงี้ยจาก PZ4 ไปเป็น Tiger ใช่ไหมพอเป็น Tiger เสร็จปุ๊บก็แบบมีพวกมอสพวกอะไรแบบเนี้ย คือยิ่งนานวันเนี่ยมันก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะแล้วครั้งแรกที่โผล่เข้าไปในสงครามเนี่ยผมว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคือ ไม่น่าจะรับมือได้แน่นอน อาจจะต้องเสียชีวิตของพลทหารเนี่ยไปหลายคนเลยนะที่เป็นพลขับรถถังเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการอัปเกรดเทคโนโลยีมาเพื่อเอามาใช้ต่อกรกันเอง เจ้าพวกเทคโนโลยีที่อยู่เหนือกว่าชาวบ้านเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนตำนานไป
こちらラーディス隊
เอาล่ะใช้ pressure เลย SPA นะฮะ
交戦中よ。
ถ้าอยู่ไกลไปจะหยุดไม่ได้นะ แต่ว่าหลังจากใช้ pressure แล้วเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืม low action นะหลังจาก low action ฟันรัวๆนี่คอมโบไปเลยเนี่ยฟันฟันฟัน อ้อมเข้าด้านหลังฟัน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  ฟันฟันฟัน เบรกเพื่อเพิ่ม booster ให้ตัวเองจะได้ฟันได้ต่อเนื่องนะ ปาดแบบยาวๆกันไปเลยเนี่ยเมื่อกี้หลุดจังหวะไปนิดนึงนี่ คอมโบหายไปเลย ตืบไม่ยั้งนะบอกเลยว่า เป็นหุ่นที่ ฟาดได้เมามันจริงๆ เรียบร้อย <coughs> DO โดน DO ของ NPC โดนตัดปืนทิ้งไปแล้ว
ジオ、なぜ動かん。
โดนแล้วโดนเฮ้อ
ここからい
เจอเวฟไรเดอร์เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปแล้วกับคลิป The-O Gameplay and Basic นะครับผมถือว่าสนุกใช้ได้เลยสำหรับหุ่นสาย Infighter นะ แล้วก็ความดุดันในการต่อสู้เนี่ย น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายท่านเลยนะ เพราะว่าสาย Infighter ที่ฟันแรงๆเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ จากที่ผมดูในเกม SD GBA เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นทุกตัวนะ โดยเฉพาะตัวที่แบบฟันได้คล่องแคล่วแล้วแรงด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้เราสนุกมากเข้าไปใหญ่เลยนะสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้วนะ ก็ ควรค่าแก่การได้รับคำว่าขอบคุณอย่างยิ่งนะอะไรจะเวอร์วังขนาดนั้นส่วนใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ จะได้เอาไปติดตามดูคลิปที่ทางช่องของเราเนี่ยจะทำการอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ ทุกวันเลยนะฮะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าจะเป็นเกมอะไรเนาะ ก็มีการสลับไปสลับมานะฮะ แต่ว่า ไม่ทิ้งซีรีส์นี้แน่นอนอย่างที่ผมบอกไว้นะฮะ ยังไงก็ต้องมีครบทุกเครื่องเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมีแนวทางในการเล่นนะ จะได้เอาไปเล่นเวลาที่ตัวเองเล่นเนี่ยจะได้สามารถนำไปใช้ได้ แล้วก็พอรู้วิธีพื้นฐานในการเล่นของ Mobile Suit แต่ละเครื่องนะ จะได้นำไปสนุกสนานกับเพื่อนๆในโหมด multiplayer ได้ด้วยเนาะ ไม่ต้องไปรู้สึกว่าเราแบบ ดูถ่วงเพื่อนจังเลย หรือแบบเราดูเล่นไม่เป็นนะฮะ ถ้าดูคลิปของช่องเราแล้วเล่นเป็นทุกเครื่องแน่นอนนะ จะต้องมีทุกเครื่องอยู่แล้วเนาะ ก็ ใช้ชีวิตและมุ่งไล่ตามความฝันให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปของ SDGBA หรือ SD Gundam Battle Alliance นะครับว่า ผมจะนำ Mobile Suit หรือนักรบคนไหนเนี่ยมาทำการ Gameplay and Basic ให้ดูกันอีกนะฮะ <coughs> สำหรับครั้งนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยครับ อย่าลืมแชร์คลิปด้วยนะฮะ จะได้ เพิ่มฐานผู้เล่นนะ เราจะได้ มีเพื่อนมาเล่นด้วยกันเพิ่ม แล้วก็ ให้พวกผู้พัฒนากับบริษัทบันไดเนี่ยเขาอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาให้เรานะ ไม่ว่าจะเป็นด่านใหม่หรือ Mobile Suit เครื่องใหม่เนี่ย อีกหลายๆเครื่องเลยที่น่าสนใจเนี่ย ก็ยังคงรอคอยแล้วก็คาดหวังนะว่าเขาจะอัพเข้ามาใน Season Pass หรือว่าใน DLC เพิ่มเติมมากกว่านี้นะ ไม่อยากให้จบลงไปแค่นี้เพราะว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยทีเดียวเชียว โอเคก็หมดเรื่องที่จะพูดแล้วในคลิปนี้ ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย